อย่างแรกเสียงดีครับ แล้วก็เราจะเห็นว่าหน้าตาสำหรับผมผมจะชอบใช้คำพูดว่ามันเฮาคนเห็นก็แบบอยากได้ของแพงเนี่ยมันมันเสียงดีอย่างเดียวไม่ได้ มันต้องมีความสวยความเฮาด้วย มองแล้วแบบอยากได้ เป็น monoblock แท้ๆของ Burmester ครับ เป็นตัวท็อปตอนนี้ แล้วก็มีเทคโนโลยีใหม่ก็คือสามารถปรับ damping factor ได้ ซึ่งเราก็รู้ว่า damping factor เนี่ยก็เกี่ยวกับตัวการคุมตัว driver ตัวตัว cone ของลำโพงว่าอยากจะให้มันหยุดดีแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่จริงๆผมก็ยังไม่เคยลองปรับเลยนะ เพราะว่าตัวนี้ก็เพิ่งได้มา เริ่มโชว์ตัวนี้ประมาณ สอง ปีก่อนโควิดครับ ช่วงนั้นก็เริ่มจองแต่ตอนนั้นแหละเนี่ยครับป่านนี้เพิ่งได้ ผมก็ไม่รู้ว่าเหตุผลอาจจะเป็นที่ว่าโควิดด้วย อาจจะเป็นที่ว่าช่วงนั้นมันมีปัจจัยหลาย ๆ อย่าง เจ้าของตายด้วยอะไรด้วยอะไรเงี้ยครับ
อ๋อเลยครับ
ใช่ครับ ก็เลยเพิ่งจะได้มา ก็เป็นล็อตแรก ๆ ที่ออกมาอะไรเงี้ยครับ ระหว่างนั้นก็อาจจะมีการพัฒนาให้มัน perfect ยิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับผม
ก็เลยทำให้ช้ากว่าจะออกมาได้อะไรเงี้ยครับ
ครับผมครับ
คือมันเป็น Burmester sound อยู่แล้ว Burmester sound เนี่ยเสียงของ Burmester มันจะมีเสน่ห์ของมัน เสียงแหลมที่หวานฟังสบายฟังได้เรื่อยๆ ไม่มีกัดหู เบสที่ค่อนข้างใหญ่กระจายแผ่เต็มไปหมดอะไรเงี้ยครับ เสียงกลางที่หวานอะไรเงี้ยครับมันเป็นเสียงของ Burmester ครับ
ครับผม
แล้วก็อย่างที่ผมบอกคือแอมระดับเนี้ยราคาสิบกว่าล้านเนี่ยนะ หน้ามันต้องได้ด้วย
อืม
อืม
ด้วย
แอมบางตัวสิบกว่าเหมือนกันแต่หน้ามันก็ไม่ได้ มันพอมาอยู่ในบ้านมันก็ไม่ได้บอกถึงความหรูหราของเรา
อืม
ฉะนั้นผมว่าก็ก็จริงๆก็แล้วแต่ครับใช่ใช่นักเล่นคนไทยอาจจะไม่ค่อยคุ้นกับ
อืม
Burmester มากครับ แต่ว่าสำหรับแบรนด์ Burmester แล้วเนี่ยเป็นแบรนด์ที่ดังระดับโลกครับ แต่ว่าคนไทยเนี่ยจะมาคุ้นกับผลิตภัณฑ์ที่อยู่ด้านฝั่งอเมริกามากกว่า อย่างอย่างขั้นแรกคือ Burmester อย่างเงี้ยเป็นเครื่องเสียงที่ใช้ตัว balance น่ะใช้ใช้วงจร balance น่ะเจ้าแรกๆของของโลกเลยครับ ซึ่งไอ้เจ้าอเมริกาที่เรารู้จักใช้ balance balance ทั้งหลายอ่ะตาม Burmester ทั้งนั้น
อืม
นะครับเพราะไอ้เจ้านี้มาก่อนครับ
อืม
ก็เพียงแต่ว่าบ้านเราอย่างที่บอกก็อาจจะไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่ครับ แต่ว่า Burmester ก็มีเสียงของมัน มีเสน่ห์ของมันอยู่ครับ ก็ Burmester หนึ่งห้าเก้า เนี่ยก็หนัก หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลต่อข้างนะครับ ไม่รวมกล่องไม่รวมอะไรนะครับ เฉพาะตัวแอมอย่างเดียว ถ้ารวมกล่องรวมอะไรก็เพิ่มอีกเกือบ ห้าสิบ โลได้มั้งครับนะครับ ก็ลำบากมากครับ เวลา เวลายกครับ ก็ วันนี้ก็เหนื่อยกันหน่อยครับ ลูกน้อง